ดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูล้อนะคะล้ออัปเดตล้อเข้าใหม่นะคะ ล้อราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ ล้อราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ เอาล้อเดิมล้อแต่งรับเทิร์นทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อจากราคาที่แจ้งลดไปอีกนะคะเทิร์นล้อจากราคาที่แจ้งลดไปอีกนะคะเนี่ยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทเลยนะคะวันนี้นะคะใครหา TE นะคะสาย TE นะคะ สาวกสาย TE นะคะมีแต่ยางเป๊ะๆนะคะวันนี้นะคะ ค่ะมาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ CE 28นะคะล้อ5รู114 CE 28ล้อใส่รถกระบะ5รูรถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้มีเก็บสีขอบมานะคะมีเก็บสีขอบมานะคะ แต่ล้อไม่มีซ่อมนะคะมีเก็บสีขอบแต่ล้อไม่มีซ่อมนะคะชุดนี้นะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะมีกินคู่หน้า1เส้นนะคะมีกินคู่หน้า1เส้นนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 6,900 บาทค่ะล้อหน้ากว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะคะยางหน้า235 4 4 58นะคะยางหลัง245 4 58นะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ สำหรับรถ6รูรถ6รูราคาเพียง 6,900 บาทก็มีนะคะชุดนี้นะคะ TE 37นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะชุดนี้นะคะยางหน้าเป็น245 45 18ยางหลังเป็น275 40 18นะคะเป็นลาย TE 37นะคะล้อชุดนี้สีเดิมๆนะคะสีเดิมๆนะคะสีเดิมทั้งชุดเลยนะคะเนี่ยค่ะออฟลึกหน่อยนะคะมีรอยขอบตามการใช้งานนิดหน่อยนะคะมีรอยขอบตามการใช้งาน1วงนะคะ เนี่ยค่ะชุดนี้นะคะ นี่ตำหนิล้อหน้ามีกินข้าง1คู่นะคะมีกินแค่นี้นะคะ1คู่นะคะส่วนยางหลังเป๊ะนะคะยางหลังเป๊ะนะคะชุดนี้ยางปี18ค่ะชุดนี้ยางปี18นะคะใส่รถกระบะตัวเตี้ยโหลดเตี้ยกำลังสวยนะคะไม่หนาและก็ไม่บางมากนะคะชุดนี้นะคะโหลดเตี้ยกำลังสวยนะคะราคาเพียง 6,900 บาทค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ ต่อไปมาดูเวลนะคะ สายเวลก็มีนะคะ เวลสภาพเงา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 กิบกิบเลยนะคะ เงาเงากิบกิบนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม่มีขี้เกลือขึ้นเลยนะคะ ไม่มีเบียดขอบนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาทุกเส้นนะคะ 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 เงาเงากิบกิบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้ล้อกว้างล้อหน้ากว้าง9หลังกว้าง10นะคะ หน้ากว้าง9หลังกว้าง10นะคะ ยาง235 40 18นะคะ ยางหลัง265 35 18ค่ะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ต่อไปมาดูไอแบนนะคะ ไอแบนนะคะ6รูนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาใส่รถกระบะ6รูแบบไม่ล้นนะคะ แบบไม่ล้นนะคะจ่าไม่จับนะคะ ชุดนี้นะคะ แบบไม่ล้นนะคะ หลายคนถามเอ๊ะ 9.54 ลูกล้นหรือเปล่า ล้นนิดๆนะคะกระบะ6รูบางตัวล้นนิดๆนะคะ ชุดนี้ไม่ล้นแน่นอนนะคะล้อกว้าง 8.04 วงนะคะล้อกว้าง 8.04 วงนะคะ ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ ไอแบน6รูนะคะ หยอดแดงนะคะ มาพร้อมกับยางโตโยนะคะ ยางโตโยปี 18 นะคะ ชุดนี้ใช้อีกยาวๆนะคะ ยางยี่ห้อด้วยนะคะ ยางโตโยปี 18 นะคะเนี่ยค่ะ ดูดอกยางซะก่อน ดูดอกยางกดดูดอกแบบยังนิ่มๆอยู่เลยนะ ชุดเนี้ย ดอกหนาทุกเส้นนะคะ ดอกหนาทุกเส้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกหนาทุกเส้นนะคะ ยางโตโย235 60 18 ปี 18 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้นะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้ รถตัวสูงก็ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง235 60 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ไอแบนนะคะ ไอแบน6รูสเปคไม่ล้น 8.04 วงนะคะ ชุดนี้มีรอยขอบ ตามการใช้งานแค่นี้นะคะ1วงนะคะ วงอื่นกิฟนะคะ วงอื่นกิฟกิฟเลยนะคะ วงอื่นกิฟกิฟเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดูดอกยางนะคะ โตโยซะด้วยปี 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปใช้อีกยาวนะคะ ชุดนี้ ราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ ล้อไม่ล้นเนี่ยหายากด้วยนะมือสอง ราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะล้อชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปมาดูทีเด็ดกันบ้างดีกว่า นี่ TE 37หยอดแดงนะคะชุดนี้ แม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ เหมือนล้อเบิกใหม่นะชุดนี้เหมือนล้อเบิกใหม่คือล้อไม่มีรอยเลยนะคะได้หยอดแดงด้วยนะคะไม่ใช่สติกเกอร์นะหยอดแดงเลยนะคะเลเซอร์แดงเลยนะคะ ล้อไม่มีรอยนะคะชุดนี้เหมือนล้อใหม่เลยนะ นี่ล้อไม่มีรอยนะคะชุดนี้นะคะ เหมือนล้อใหม่เลยนะคะ ดูดอกยางดูดอกยางซะก่อนนะคะดอกยางนั้นหนามากหนาตึกๆเลยนะคะเนี่ย ดอกหนามากเลยนะคะชุดนี้นะคะยางปี20ชุดนี้ TE 37หยอดแดงพร้อมกับยางปี20ล้อใส่ไม่ถึงปีเลยนะคะใส่ไม่กี่เดือนนะคะล้อชุดนี้ใส่ไม่กี่เดือนถอดนะคะเนี่ยคือล้อใหม่มากอะใส่ไม่กี่เดือนถอดอะชุดนี้ดูตะกั่วยังใหม่อยู่เลยคือใหม่มากอะชุดนี้ยางปี20 TE หยอดแดงล้อหน้ากว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะคะ ยางมาพร้อมกับยาง255 50 18ยาง255 50 18ปี20นะคะ ปี20นะคะชุดนี้นะคะปี20นะคะ ปี20ดอกหนาๆนะคะดอกหนาๆไม่มีตำหนิเลยนะคะเนี่ยค่ะดอกหนามากดอกหนาทุกเส้นปี20ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยแบบไม่โหลด ตัวเตี้ยไม่โหลดหรือโหลดแค่หลังนิดนึงกำลังสวย ตัวเตี้ยแบบไม่โหลดนะคะใส่แล้วเต็มๆนะคะใส่แล้วเต็มๆนะคะไม่บางมากนะคะแบบรถไม่โหลดนะคะ6รูตัวเตี้ยนะคะหรือรถกระบะตัวสูง6รูจะโหลดทำแคระโหลดทำแคระนะคะยาง50อย่างเงี้ยค่ะใส่ได้พอดีนะคะชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ 10,900 บาท TE ยางปี20เหมือนล้อเบิกใหม่ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ ต่อไปมาดู TE สายแคระนะคะสายแคระนะคะตัวนี้นะคะ สายแคระเหมือนเดิมนะคะ TE 37นะคะมาพร้อมกับยาง255 50 18ชุดนี้ยางปี19นะคะ ยางปี19นะคะล้อที่ร้านไม่มียางปีต่ำนะคะชุดนี้นะคะยางปี19นะคะ มีรอยตำหนิขอบตามการใช้งานนะคะนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยนะคะมีรอยแค่นี้นะคะ นี่ โดยรวมล้อเดิมๆล้อเดิมๆสีเดิมนะคะดูขอบเงา นี่ล้อเดิมๆสีเดิมเลย ชุดนี้นะคะนี่ดอกยางประมาณนี้นะคะดอกยางประมาณนี้นะ นี่ให้ดูดอกยางก่อนประมาณนี้ ดอกยางประมาณนี้นะคะชุดนี้ TE 37 6รูใส่รถกระบะ6รูนะคะยาง255 50 18 ปี19นะคะ ชุดนี้สำหรับรถกระบะไม่โหลด รถกระบะตัวเตี้ยไม่โหลดหรือรถตัวสูงโหลดทำแคะนะคะชุดนี้นะคะใส่รถ6รูนะคะหน้ากว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะคะชุดนี้ราคาเพียง 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะยางชุดนะคะชุดนี้ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปมาดู TE ยางสูงกันบ้างดีกว่า TE ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ นี่ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดนี้ค่ะ ดูก้านค่ะดูก้าน ชุดนี้แม็กงาน SPP หรือเปล่านะแต่แม่ค้าว่า SPP นะชุดเนี้ย SPP นะดูข้างหลัง แม็กงานนะ SPP นะดูก้าน เนี่ย แม่ค้าว่า SPP อ่ะชุดเนี้ย ชุดนี้ดูดอกยางค่ะ ดูดอกยาง ดูดอกยางปีอะไร ปี18ปี18ดูดอกยาง ดูดอกยางค่ะ ดูเหอะนี่มือสองเหรอ แม็กงาน SPP แม็กงาน SPP ดูก้านเขาก้านมนมนออฟอย่างเงี้ย แม่ค้าว่า SPP แน่นอนชุดเนี้ย สีเดิม สีเดิม สีเขาเข้มๆนะชุดเนี้ยตอนกลางวันเดี๋ยวตอนกลางวันมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ชุดนี้ล้อไม่มีรอยเลยนะคะ ล้อไม่มีรอยเลยนะคะชุดเนี้ย เนี่ยล้อไม่มีรอยเลยสีเดิมๆล้อไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยชุดเนี้ย ดูดอกยาง ดอกหนาทุกเส้น ดอกหนาทุกเส้นปี18ใส่รถกระบะตัวสูงยาง265 60 18 265 60 18ปี18ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะแม็กงานด้วยยางสวยด้วย ราคาเพียง 10,900 บาท 10,900 บาท แม็ก SPP ยางดอกหนา ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะใส่รถกระบะตัวสูงค่ะ ต่อไปมาดูตัวนี้ วันนี้บอกแล้ววันนี้ได้แบบ ได้ยางเป๊ะมากยางเป๊ะมากจะถอดกันทำไมยังไม่รู้เลยนะ น่ะดู ดอกต่อไปอันนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้แม็กงานยูต้านะคะ ยูต้า ยาง265 60 18เป็นยางคินโตะนะคะยางคินโตะนะคะชุดนี้นะคะดูดอกยางเถอะ ล้อไร้รอยเหมือนเดิมนะคะชุดเนี้ย ล้อไร้รอย ไม่มีรอยนะคะ ล้อไม่มีรอยเลยนะคะชุดเนี้ยล้อไม่มีรอยเลยนะคะ ยางคินโตะ265 60 18ปี18ค่ะ ปี18นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาท 10,900 บาท ได้ล้อยางเป๊ะๆไปใช้นะคะ 10,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ มาดูชุดต่อไป ชุดนี้ราคาหลักพัน ชุดนี้ราคาหลักพัน PE 37เนี่ยล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ ล้อไม่มีรอยเบียด